ทำไมปอถึงไม่แนะนำให้แม่ค้าออนไลน์มือใหม่ไปหาสินค้าจากแหล่งอื่น แต่แนะนำให้แม่ค้ามาหาสินค้าจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า moomall จริงอยู่ค่ะปัจจุบันนี้นะคะ มีบริษัทมากมายเลย ที่เปิดขึ้นมาเพื่อ support แม่ค้าออนไลน์นะคะ support ในเรื่องของการที่แม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง และไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง moomall ก็มีการ support ในด้านนี้เช่นกันค่ะ แต่ moomall มีความต่างที่เหนือกว่า นั่นก็คือ moomall มีสินค้านะคะ เป็นพันๆหมื่นๆรายการเลยทีเดียว นอกจากสินค้านะคะ moomall ยังมีในส่วนของบริการด้วยค่ะ สินค้าที่ปอว่านี่ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนรู้จักกันดี นอกจากนี้นะคะยังมีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าโอท็อปสินค้า ที่คนไทยเป็นเจ้าของนะคะ อีกมากมายหลายรายการเลยค่ะ และที่ความต่างอย่างหนึ่งก็คือ moomall มีบริการ ซึ่ง moomall จะเรียกในส่วนนี้ว่า e-voucher นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้ง e-voucher ของ Lazada นะคะ e-voucher ของ Food Panda e-voucher ของ Barbecue Plaza Sizzler และยังมี e-voucher อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ moomall ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า cashback ค่ะ ที่จะมาช่วย support กลุ่มแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ ปอยกตัวอย่างว่าสินค้าหนึ่งราคา1,000 บาท มี cashback 50 บาทนะคะ ถ้าเกิดแม่ค้าขายได้นะคะ 10 รายการ แม่ค้าก็ได้เงินสดกลับเข้ามาทันที 500 บาทนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะคือกลุ่มสินค้าที่เรียกว่า cashback นะคะ ที่สำคัญที่เหนือไปกว่านั้นค่ะ ที่ปอมองว่ามันเหมาะกับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่มากๆ นั่นก็คือ moomall นะคะ นอกจากคุณจะขายแล้วนะคะ คุณจะมีรายได้จากการขายแล้ว คุณยังมีรายได้จากการขยาย ขยายในที่นี้ก็คือขยายกลุ่มผู้บริโภค ขยายเครือข่ายผู้บริโภค ขยายกลุ่มลูกค้าของคุณนั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มของการขยายเนี่ยค่ะจะทำให้คุณมีรายได้แบบยั่งยืนและมั่นคงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ moomall ไม่ได้มีแค่นั้น สิ่งที่ปออยากจะบอกทุกคนและเน้นย้ำกับทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือ moomall เป็นแอปพลิเคชันของคนไทยที่สร้างมาเพื่อคนไทยค่ะ อะไรคะที่จะการันตีว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราใช้ทำการตลาดออนไลน์อยู่ในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok หรือว่า Line OA เมื่อไหร่ที่เขาสร้างเงื่อนไขอะไรที่ทำให้เราทำงานยากขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดผลกระทบอะไรกับแม่ค้าออนไลน์อย่างเราๆคะ จะดีไหมคะ ถ้าวันนี้มีแอปพลิเคชันของคนไทยที่สร้างมาเพื่อคนไทย สนับสนุนคนไทย ตั้งใจที่จะ เอาแอปของตัวเอง เอาแอปพลิเคชันของตัวเองออกสู่เป็น AEC ออกสู่ตลาด AEC ออกสู่ตลาดโลก จนเป็นยูนิคอร์นเนี่ยค่ะ คือเป้าหมายของแอปพลิเคชัน moomall ดังนั้นปอจึงอยากให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ เลือกที่จะ ขายสินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชัน moomall นะคะ นอกจากช่วยให้คนไทยนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยให้ประเทศชาติมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ปออยากจะบอกทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ